สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนแต่งภาพเอาไว้ใช้ในไลฟ์ใน TikTok นะคะ ด้วยแอป Canva ค่ะ อย่างแรกก็ต้องดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอป Canva ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เข้ามาหน้าแรกแบบนี้นะคะ ให้หาคำว่า Phone Wallpaper นะคะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นแม่แบบในการทำภาพนั่นเอง ซึ่งมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครหาหมวดหมู่ของ Phone Wallpaper ไม่เจอนะคะ หรือว่ายังไม่ถูกใจแม่แบบในหมวดนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่โซเชียลมีเดียแล้วก็ไปเลือกใช้หมวดหมู่ของ ไอ จี Story ก็ได้นะคะ อ่ะ ลองกดเข้าไปดู โดยส่วนตัวนะแม่โบก็คิดว่าแม่แบบของ ไอ จี Story เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการขายเสื้อผ้าหรือว่าของใช้สไตล์มินิมอลนะคะ ก็นำไปใช้ได้เลย สมมุติว่าแม่โบเลือกแม่แบบอันนี้นะ ก็กดเข้าไป แล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ต่อมามาเปลี่ยนรูปกันค่ะ กดไปที่เครื่องหมายถังขยะแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลบรูป แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวก กดไปที่รูปกล้องนะคะ หรือว่าแกลเลอรี่ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการค่ะ ได้แล้วก็กดเพิ่มค่ะ พอรูปมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะอ่ะอันนี้กดปิดไป ก็ให้เราเลื่อนรูปนะคะ ให้ตรงกับภาพที่มีแบบนี้ ส่วนอีกภาพหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ลบรูปก่อน แล้วก็กดลบอีกทีนึง กดบวกนะคะ เพื่อเพิ่มภาพ กดไปที่รูปกล้องหรือว่าแกลเลอรี่ เลือกรูปภาพค่ะ กดเพิ่มภาพ แล้วก็นำมาวางให้ตรงนะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง ต่อมาก็ให้เราแก้ไขตัวหนังสือนะคะ ซึ่งในแม่แบบนี้เราสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดเลย ก็จิ้มไปเลยค่ะ ตรงที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลง อันนี้เขาให้ใส่เป็นตัวอักษรนะคะ ก็ใส่ไปให้เข้ากับรูปภาพของเราแล้วกัน ด้านล่างนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นหัวข้อที่ใหญ่นิดนึง อันนี้แม่โบก็จะใส่ว่าราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็ปรับเลื่อนตำแหน่งได้ ตรงแถบสีก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แต่ถ้าชอบแล้วก็ไม่เปลี่ยนก็ได้นะ ทีนี้ก็มาแก้ตัวหนังสือด้านล่างอีกนิดนึง ถ้าเราต้องการให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ให้เลือกไปที่ font size แล้วก็เลือกปรับขนาดได้เลย ส่วนตรงไหนนะคะที่เราไม่ต้องการหรือว่าคิดว่ามันเยอะไปอ่ะเราก็สามารถกดลบทิ้งไปได้เลย เดี๋ยวขอเพิ่มขนาดตัวอักษรข้างบนก่อนนะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเซฟลงเครื่องของเราอยู่ อ่า ตอนนี้ก็เซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปนี้ก็จะไปอยู่ในมือถือของเรา แบบนี้ค่ะ นี่ ทีนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ